สวัสดีครับ ผมวสินทร์ นคสิงห์ผู้จัดการเขตอะไหล่และบริการ ฟอร์ด ประเทศไทย วันนี้ผมมีอุปกรณ์ตกแต่งที่ช่วยเติมเต็มหลากหลายไลฟ์สไตล์และช่วยเพิ่มประโยชน์ในการใช้งานรถยนต์ ฟอร์ด มาแนะนำให้ทุกท่านทราบครับ ฟอร์ด มีอุปกรณ์ตกแต่งครอบคลุมการใช้งานหลากหลายของลูกค้า ตอบโจทย์ทั้งเป็นรถเพื่อใช้ทำงาน เพื่อการท่องเที่ยวพักผ่อน และเป็นรถครอบครัว โดยอุปกรณ์ตกแต่งแท้ ฟอร์ด ทุกชิ้นได้รับการพัฒนาตามมาตรฐานของ ฟอร์ด ลูกค้าจึงมั่นใจในคุณภาพได้สำหรับอุปกรณ์ตกแต่งที่ผมอยากแนะนำในวันนี้เป็นอุปกรณ์ตกแต่งสำหรับรถยนต์ ฟอร์ด เอเวอเรสต์ ที่จะทำให้ชีวิตของทุกๆท่านสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับ อุปกรณ์ชุดแรกเป็น Essential Package หรือชุดประหยัดสุดคุ้ม เป็นชุดอุปกรณ์ตกแต่งแท้ Ford ซึ่งประกอบด้วยชุดผ้ายางปูพื้นห้องโดยสาร กล้องบันทึกวิดีโอหน้า ชุดชายบันไดประตูสแตนเลส ตะข่ายใส่สัมภาระ ชุดนี้เป็นเซตอุปกรณ์ตกแต่งที่หลายๆคนสนใจอยากซื้อเพิ่มเติม Ford จึงตั้งใจทำให้ Essential Package ราคาถูกกว่าซื้อแบบแยกชิ้นประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และยังมอบการรับประกันสูงสุด ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร แล้วแต่ระยะใดถึงก่อนครับ สำหรับคนที่อยากเพิ่มพื้นที่ใช้สอยภายในรถ หรือจัดเก็บสิ่งของภายในรถให้เป็นระเบียบมากขึ้น ที่กั้นสัมภาระหรือ Cargo Hammock เหมาะมากครับ ที่จะเป็นผู้ช่วยในการจัดเก็บ ให้การใช้งานบริเวณที่จัดเก็บของยืดหยุ่นได้มากขึ้น ติดตั้งได้ สาม ตำแหน่งแตกต่างกัน ง่ายต่อการติดตั้งและถอดออก รองรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง ห้าสิบ กิโลกรัม นอกจากนี้เรายังมีตะข่ายกั้นสัมภาระหรือ Cargo Net สำหรับใส่สิ่งของต่างๆ เพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งของกลิ้งไปกลิ้งมาขณะที่คุณเดินทาง อุปกรณ์ชิ้นนี้ง่ายต่อการติดตั้งและถอดออก และรองรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง สิบห้า กิโลกรัมครับ และชิ้นสุดท้ายที่ผมอยากแนะนำในวันนี้เป็นถาดสัมภาระแบบ สาม ชิ้น หรือ Cargo Area Rubber Mat ที่จะช่วยปกป้องพื้นรถจากการขีดข่วนรอยครูดรอยถลอก และช่วยจัดระเบียบการวางของ Ford ออกแบบอุปกรณ์ตกแต่ง สาม ชิ้น เพื่อให้ครอบคลุมถึงด้านหลังเบาะนั่งแถวที่ สาม และเมื่อพับเบาะแล้วพื้นจะเรียบเสมอกัน ทนทานถอดและทำความสะอาดง่าย อุปกรณ์ตกแต่งทั้งหมดนี้เรามีการรับประกันสูงสุด ห้า ปี หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร แล้วแต่ระยะใดถึงก่อนครับ สำหรับท่านที่สนใจติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งแท้ Ford ทุกชิ้น สามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติม และซื้อได้ที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ Ford หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่เห็นตรงหน้าจอได้ ในโอกาสหน้าเราจะมีเรื่องราวที่น่าสนใจและเป็นประโยชน์มาฝากทุกท่านอีกแน่นอนครับ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะครับ สวัสดีครับ